เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เวลาขึ้นรถแล้วถือของพะรุงพะรัง แล้วรถเราไม่มีที่แขวนในรถครับ แบบนี้แหละครับ รถบางรุ่นไม่มีกระเป๋าที่ใส่ ไม่มีกระเป๋าที่ใส่เอกสาร หรือแม้กระทั่งที่แขวนครับ เวลาเราถือของพะรุงพะรังครับ ขึ้นรถก็จะเจอปัญหาเรื่อง จะวางตรงไหนดี นี่ครับ ไม่สะดวกสบาย จะวางตักก็ยุ่งยากครับ ผมมีตัวช่วยครับ แค่นี้เองครับผมในราคาถูกๆ แขวนกับพนักพิงที่นั่งเบาะครับ แกะออกครับแล้วก็เกี่ยวกับพนักพิงได้เลย จะมีช่องให้ปรับระดับครับว่าจะเอากว้างยาวขนาดไหนครับ นี่รถบางรุ่นแกนไม่เท่ากันครับ ผมจะใส่ไปทั้งหมด4ตัวด้วยกัน เบาะแต่ละอันมีอยู่2อันครับ เกี่ยวเข้าไป ใส่ให้หมดทั้ง2เบาะครับกรณีที่เราใส่เข้าไปเรียบร้อยครับ สามารถใช้เป็นที่วางโทรศัพท์ได้ครับ ข้างล่าง เราติดตั้งเสร็จแล้วครับ สามารถใช้เป็นที่วางโทรศัพท์ได้ครับ ข้างหลัง นี่ครับ ข้างหลังสามารถใช้เป็นที่วางโทรศัพท์ได้ครับ คนที่อยู่ด้านหลังครับ ก็ใช้วิธีนี้เลย ดูโทรศัพท์เพลินๆไปนี่ครับ นี่จะเป็นที่หนีบเกี่ยวโทรศัพท์ ยืดขึ้นยืดลงครับ ตามขนาดของโทรศัพท์แต่ละรุ่น พับเข้ามาครับ เก็บ นี่ครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นของพะรุงพะรัง แขวนได้หมดครับทีนี้ รับน้ำหนักได้เยอะครับนี่ นี่ครับ ที่นั่งของเราก็ยังเหลือว่างๆให้เราได้นั่งครับ แล้วก็ตรงขาก็สามารถ วางขาได้ปกติครับ รีบกดเดี๋ยวหมดครับกับที่แขวนสิ่งของในพนักพิงตอนหลังในรถยนต์ครับ ราคาถูกๆให้ดีบอกต่อครับ หลังจากเลิกใช้งานครับ พับเก็บแบบนี้ครับ พับเข้าไป นี่ ไม่ต้องยุ่งยากครับ ไม่ต้องปล่อยให้ออกมาแบบนี้ เก็บเข้าไปข้างในได้ครับ วิธีเก็บ นี่เลยครับผม ใช้ดีบอกต่อที่แขวนของในพนักพิงตอนหลัง ในเบาะรถยนต์ ราคาถูกๆครับ